สวัสดีค่ะ โรงเรียนอนุบาลเมืองใหม่สุวรรณภูมิของเรานะคะ ทางสายชั้นประถมวัยของเรา มีการจัดการเรียนการสอนทั้งหมด 8 ห้องเรียนนะคะ โดยห้องเรียนของเราจะตั้งชื่อเป็นห้องชื่อของดอกไม้นะคะ โดยการจัดการเรียนการสอนของเราจะบูรณาการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการเรียนการสอนแบบมอนเตสซอรี่ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย และสเต็มศึกษานะคะ โดยการจัดการเรียนการสอนของเราจะเป็นแบบคละอายุตั้งแต่เด็ก 3 ขวบถึง 5 ขวบค่ะ
ก็มีเหมือนกัน ตอนนี้เราปีนี้ผมแยกห้อง คัดเด็กที่พิเศษนี่ไปมันจะมีครูพี่เลี้ยง ก็ให้ดูแล เป็นชั่วโมง ดูแลเป็นชั่วโมง ตอนแรก gifted ทำไมผมถึงรับ ผมรับเฉพาะเด็กที่อยู่กับผม
ครับ
เก่งข้างนอกยังไงก็ไม่รับ
เอา
แต่ว่านี่มันเป็นกลยุทธ์ผมหน่อยว่าสู้ฟังเลย เขาเป็นผู้บริหารก็ต้องคิดนอกกรอบ กลยุทธ์ของเขามา ถ้าอยากเข้าห้องคิดผมเนี่ย ห้องคิดผมต้องมาเรียนอนุบาลกับผม
อืมด้วย
สนามเด็กเล่นห้องสมุดลิง
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องสมุดลิงแล้วก็จะเป็นสนามเด็กเล่นของเด็กๆการออกมาเล่นนะคะ ก็จะแบ่งเป็นห้องบางครั้งก็ถ้ามา3ห้องก็คือ จะให้อยู่แค่3ห้องเพราะว่าเด็กมันเยอะ ถ้ามา4ก็คือจะไม่พอเด็กๆก็จะวิ่งอ้อมกันเพราะนั้นเป็นกระบะทรายแต่ก่อนลงได้แต่ว่าตอนนี้คือยังไม่ให้ลงมันมีน้ำ
ทำไมถึงใช้ชื่อห้องสมุดลิงครับ
เพราะมีต้นไม้ แล้วก็เป็นมันเป็นสวนป่าแต่ก่อนก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นห้องสมุดลิง
พยายามมาเก็บ เขาก็จะเก็บ
ครับ
แล้วต่อไปคนนั้นเนี่ย จะไม่ทำจานแตกอีกจนเรียนจบ
อืม เกิดจิตสำนึกขึ้นไป
แก้วก็จะไม่ตก ก็แก้วก็จะไม่แตก
ครับ
เพราะว่าถ้าตกแตกแล้ว ถ้าจับแบบนี้มันตกแตก ถ้าทำอย่างนี้มันตกแตก เด็กคนนั้นก็จะเกิดการเรียนรู้เอง โรงเรียนก็ซื้อมาแทน <laughs> ซื้อมาแทน
นี่คือความหมายของ
ใช่มาเตสซอรี่ครับ
เตสลีนี้
กินคนละสามถาด
อันนี้อาหารกลางวันของชั้นอนุบาลเหรอครับ
จ้า
วันนี้เมนูอะไรครับ
เมนูข้าวมันไก่ค่ะ
ไก่ ปกติเหมือนเปลี่ยนทุกวันใช่ไหมครับเมนูอาหาร
เปลี่ยนทุกวันค่ะ
ใครที่เป็นคุณก็ใส่ชื่อคุณเข้าไป ใครที่เป็นหมู่บ้านใส่ชื่อหมู่บ้านเข้าไป
ทำไมก็ไม่รู้ก็แบบก็ยิ้มนะใส่แมสก็ยิ้มอะไรแบบนี้ เขาบอกมันจะออกทางสายตา
จุดเริ่มต้นของโรงเรียนของห้องเรียนพิเศษเราเนี่ยเริ่มจากการที่เราคัดเด็กที่ค่อนข้างที่จะมีความพร้อมมาอยู่ด้วยกัน เพื่อที่เราจะพัฒนาการเรียนได้สูงขึ้นนะคะ คือนอกจากที่เราจะเรียนตามเนื้อหาตามหลักสูตรพื้นฐานแล้วเราก็เสริมเนื้อหาอย่างเช่นนักเรียนป .1 จะเรียนวิทยาศาสตร์ป .2 เพิ่มเข้ามาแบบนี้ค่ะคณิตศาสตร์เหมือนกัน ถ้าสมมติว่าเรา เนื้อหาตามป .1 อาจจะมีแค่บวกกับลบ แต่เด็กเราจะเรียนคูณเข้าไป ถ้าคือเขาพร้อมเราก็จะเพิ่มเข้าไปได้เลยค่ะ เด็กๆเราจะเรียนประมาณสำลิดเพราะว่าตาม กฎของโครงการนะคะตามวัตถุประสงค์ คือเราต้องการยกผลสัมฤทธิ์ของเด็กให้สูงขึ้น ดังนั้นก็มีการประเมินในส่วนของผลสัมฤทธิ์เป็นหลัก แต่ว่าเราก็ยังมีการประเมินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปฏิบัติจริง หรือว่าอย่างวิทยาศาสตร์เนี่ยเรากำลังทำห้องทดลองวิทยาศาสตร์